มันจะยึดแล้วหมู่บ้านเนี่ย
สวัสดีนะครับผมพี่ตัวอะไรเนี่ย
หมูเหมือนซาน
<laughs> หมูหรือหมา <laughs> นี่อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรพี่ตัวนี้ชื่ออะไร อ๋อชื่อเงินกับทอง มีสองตัวแค่นี้เลย อ๋อครับ ก็จะพามาดู submerse นะครับผมบ่อ submerse ของประธาน ชุมชนนะครับสวัสดีครับคุณตา นี่ <laughs> เป็นประธานชุมชนนะครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ
เป็นประธานศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนของตำบล
อ๋อเป็นประธานศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของตำบล
บึงบัวทั้งหมดอ่ะ
ตำบลอะไรครับ
บึงบัวทั้งตำบลบึงบัวทั้งหมด
บึงบัว อ๋อบึงบัววชิระ
ใช่
บารมีครับ
ใช่
จังหวัดพิจิตรเนาะ
ใช่ แล้วก็เป็นผู้แทนเกษตรกร
อ่าครับ
ระดับตำบลนี่ครับต้องมีการเลือกตั้งนะ
อ่าครับ
เพราะว่ามันก็ขึ้นสายตรงกับกระทรวงเกษตรนั่นแหละ
ครับอ๋อตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ80 ปีกับ6 เดือน
อ๋อนี่ครับ80 ปีนะครับ
80 ปี 6 เดือน
แข็งแรงมากนะครับผมอายเลยเนี่ย <laughs> มาดู submerse นะครับ บ่อนี้ กี่วาตา
70 35 วา
35 วา
35 วา
อ๋อ35 วาก็ถือว่าไม่ลึกมากนะครับ
5วานี่ก็2 เมตรเนาะ
เป็น submerse ขนาดหน้า
หน้าห้า
สระ
ห้าแรง
ใช้หน้าห้าเลยเหรอ
ห้าแรงห้าแรง ตัวสมมติห้าแรง
ตัว submerse 5แรง
ห้าแรง
อืม แล้วก็หน้าสามป่ะ
แต่ เจาะลงไปหน้า6แล้วก็ทดขึ้นมาใช้หน้า3
อ๋อเป็นหน้าสามนะแต่ว่าท่อนี่ของหน้าหกเนาะ เนี่ยแรงมากเลยครับน้ำ แล้วก็ ต้นทุนเท่าไหร่จ๊ะบอกเลย
ต้นทุนการเจาะบ่อ
ครับทั้ง submerse ทั้งอะไรเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ย 120,000
ครับ อ๋อ 120,000 บาท
120,000 บาท
ใช้ไฟขนาด
15 แอมป์
220 โวลต์ได้ไหม
15 แอมป์มันกี่โวลต์ล่ะ15 แอมป์อ่ะ
15 แอมป์
หม้อ15 แอมป์
ครับ โอ้ถือว่า
ก็นี่แหละก็คือ หลีกเลี่ยง ที่ว่าฝนฟ้า
อืม
ไม่ประทานพรให้เนาะ
ครับอ๋อครับ
อาศัย พระพิรุณก็ไม่เททายให้
ครับ ครับ
ก็ไม่หัน
ครับ
อาศัย
ครับ
แม่ธรณีก็ทาง
อืม
ที่ได้
แล้วทำไมไม่ลองเอาโซลาร์เซลล์บ้าง
โซลาร์เซลล์ก็กำลังคิดอยู่
อ๋อจะมีแผนอยู่
ก็ขอให้ ก็คิดอยู่ในสมองแล้วแหละว่า จะต้อง โค่นทั้งหลายแหล่เนี่ยออกก่อน
ครับ
พอเราอยู่ต้นไม้
แล้วแค่บ่อเดียวนี่ใช่ไหม
บ่อก็ใช้น้ำจริงๆแล้ว ลุงก็มีบ่อ
ครับ
อีกลูกหนึ่งอยู่ที่ติดกันเนี่ย แต่ไม่ใช้
อ๋อ อ๋อครับ
อันนั้นหน้า2 นิ้ว
ครับ
2 นิ้วเนี่ยเวลาเราไถไปเนี่ย
ครับ
ดะนาทิ้งไว้เราจะ ให้ไปท่วมที่ไถทำเชือกเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็แดดก็แบบนี้ลมก็แรงแดดก็ร้อนแดดก็แรง
ครับ ครับ
ดึงน้ำไป ใส่ทุ่งนาก็แห้งไปเรื่อยๆ
ครับ
ดึงไปก็แห้งไปไม่ถึงไหนถึงสักที
ครับ
เราก็ทำกินไม่ได้สิเพราะเดือนพฤษภานี่มันเดือน
อืม
ชาวไร่ชาวนา
ครับ
ที่เราจะต้อง ดำหวาน
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะทำเรื่องการเกษตรทุกเรื่องจะปลูกข้าวโพดปลูกอ้อย
อืมครับ
ปลูกข้าวก็เดือนพฤษภาเป็นต้นเหตุที่เราจะต้องลงมือทำมาหากินกัน
ครับ โอ้
แต่เดือนแล้วเดือนเล่า มดแดงหลบมดแดงหน่อย
<chuckles> ครับ <chuckles>
พฤษภาก็แล้วมิถุนาก็แล้วกรกฎาก็แล้ว
อ่าครับ
ฝนฟ้าไม่มาคราวนี้ วันไม่คอยท่าเวลาไม่คอยท่าน
ครับ
ก็เราก็จะต้องคิด ทำแบบนี้แหละ
อืม
ที่เห็นกันอยู่นี่แหละว่า ถ้าทำอย่างนี้ ลูกหลาน แล้วเลี้ยงคนได้อีกหลายคนอยู่
ครับแล้วค่าไฟเนี่ยหมดเยอะไหมเนี่ย
ก็เดือนหนึ่งเนี่ย หมดไม่ ถึง 5,000 นะ
ประมาณ5,000ใช่ไหม
ประมาณ 5,000 ไม่ถึง 5,000 นะ
ทั้งไฟในบ้านหรือว่าเฉพาะบ่ออย่างเดียวนะ
เฉพาะบ่อในบ้านต่างหาก
อ๋อ 5,000นี่คือว่าเร
ใน ก็เก็บไปเสร็จไว้
าติดกี่วันกี่ชั่วโมงครับ หรือว่า
ก็แล้วแต่ว่าเราจะติดน้ำไปดูแล้วน้ำพอใจเราเราก็ไป
อ๋อครับ
ดับ ยกคัทเอาท์
อืมครับ
แค่ยกคัทเอาท์ก็ดับแล้ว
อืม ครับ ประมาณ5,000 บาทต่อเดือนสำหรับค่าไฟ หรือง่ายเอาว่านาแปลงหนึ่งอันนี้20กี่ไร่ทั้งหมดเนี่ย
อันนี้นา28 ไร่
28 ไร่
2 งาน
กับอีกสองงาน
28 ไร่
28ไร่กับอีกสองงาน
เฉพาะแปลงนี้นะ
ครับใช้ค่าไฟเนี่ยพร้อมเสร็จเลยเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ก็ถึง ฤดูต้องเก็บเกี่ยวเนี่ย
ครับ
เบ็ดเสร็จ ตีประมาณการให้เต็มที่ไม่เกิน 20,000
อ๋อไม่เกิน20,000
ไม่เกิน 20,000
อยู่ในระยะ15,000ถึง20,000
นะประมาณนั้นแหละ
อ๋อครับได้28ไร่เนาะ
ใช่คราวนี้ ถามว่า28 ไร่นี้เราขายข้าวได้เท่าไหร่
ใช่ครับ
มันก็น่ากลัวมันจะ
28ไร่ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบ300,000หรือว่าขายเมล็ดพันธุ์
ก็ขายถ้าขายธรรมดานี่มันก็ใกล้ๆ300,000อย่างกับที่
ครับ ถ้าขายเมล็ดพันธุ์
เราคำนวณนั่นแหละ
ครับ
มันก็พอเหลือนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราหักต้นทุนค่าจ้างเขาเท่าไหร่ยังไง
ครับ
จ้างเขาทั้งหมดเนี่ยเราก็จดไว้อะ
ครับ ครับ
ค่าใช้จ่าย ทั้งหลายทั้งปวงนี่เราจดไว้ว่า
อืม
ฤดูกาลนี้เราจ้างเขาหมดไปเท่าไหร่
ครับ
แล้วรายรับ ที่เราเกี่ยวข้าวขายได้เท่าไหร่
อ่าครับ
หักค่ารถเกี่ยวไปเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
ครับ
มันก็เหลือมากกว่า ครึ่งกว่าครึ่ง
มากกว่าครึ่ง
มากกว่าครึ่ง
เลยครึ่งมาอีก
เลยครึ่งที่เหลือ
อ๋อ สมมุติว่าได้300,000เนี่ยก็จะได้ประมาณเกือบเกือบ200,000กำไรของเรา
ใช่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 
อ๋อครับ โอเคเลยเนาะเพื่อนๆนะครับ
คราวนี้ บางคนถามว่าแกงกไปถึงไหนอะไรกัน
ครับ
อายุ80แล้วเขาชาวบ้านเขานอนนั่งกินนอนกินกันไปแล้ว
อ่า อ่า <laughs>
แกมางกอยู่อะไรกันเนี่ย
เออ ทำไมไม่เข้าวัดเข้าวา
เพราะวัดก็
<laughs> คือว่าวัดก็เข้าอยู่แล้ว
สร้าง วัดก็โอ้โหช่วยเยอะเลย
เออครับ
ก็เฉพาะช่อฟ้าช่อนึงก็50,000ไปแล้ว
อ่าครับ
แล้วเป็นคนชวนเขาสร้างโบสถ์เลยนะคนคนนี้
ครับ อ๋อ
ชวนเขาสร้างโบสถ์ว่าเราเป็นชาวพุทธ
ครับผม
ทำไมถึงต้องไปอาศัยวัดหมู่บ้านอื่นถึงซึ่งน่าอายเขามากเลย
ครับ ครับ
หมู่บ้านเขามีไม่เท่าไหร่
เออ
เราไปอาศัย เขาบวช
ครับผมครับ
ลูกหลานเนาะ
ครับ
คราวนี้เราเนี่ยสามหมู่บ้านทำบุญรวมกันวันนี้แน่นศาลาเอียดเลย
อืม ครับ
เราจะสร้าง วัตถุถาวรฝากไว้ในบวรศาสนา
อืม
สักอย่างได้ไหมก็คือโบสถ์
ครับ
เอาไว้บวชลูกบวชหลานเราเนาะ
อืมครับ
คราวนี้ สมบัติตรงเนี้ยมันเป็นสมบัติของพวกเราสามหมู่บ้านนะถ้าเรา
อืม
รวมตัวร่วมใจร่วมแรงช่วยกัน
ครับ
สละทรัพย์คนละเล็กละน้อย
ครับ
แต่ผู้พูดชวนวันนี้ ลงขันก่อน10,000
อา
เมื่อใครจะลงขันแบบผม
ครับ
อีกมากๆหลายโบสถ์มันก็จะเสร็จเร็วขึ้น
อืม
เอากันงี้ไหม
<chuckles>
ใครเห็นดีไหมที่เรามีลูกอายุ20ปี เราก็จะได้ บวชแห่นาคเข้าโบสถ์เล่นสนุกที่บ้านเรานี่แหละไม่ต้อง
ครับ
แห่กันไปไกลเลย
อืม
ถ้าใครเห็นดี เดี๋ยวผมขอมือเลยนะ
ครับ
ยกมือให้ สนับสนุนหน่อย
ครับ
โอ้ยกกันเต็มศาลาเลย
<chuckles>
เต็มศาลาเลย
ครับ
เนาะ
ครับโอเคนะครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณตาที่เสียสละเวลาอันน้อยนิดนะครับที่มาให้เพื่อนๆรับชมกันเนาะสำหรับบ่อบาดาลบ่อนี้นะครับ เพราะว่าน้ำออกแรงมากนะครับพร้อมระบุให้เลยนะว่า28ไร่ค่าใช้ค่าไฟก็ประมาณเกือบๆ20,000 บาทนะครับ แต่ว่ามีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับผม โอเคนะเพื่อนๆเนาะก็วิดีโอชุดนี้จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณตาขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ